สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอนก็อยู่ที่คอนโดนะคะรีนิกนะคะ อยู่ที่สุขุมวิท36 นะคะ วันนี้แอนมาติดตั้งผ้าม่านให้ลูกค้านะคะ เป็นบ้านม่านสีทึบโปร่งนะคะ แล้วก็วันนี้พิเศษหน่อยตรงที่ว่าแอนจะพามาดูนะคะว่ากล่องบังรางค่ะ เวลาเราติดตั้งผ้าม่านแล้วถ้าเกิดว่ามีกล่องบังราง มันจะดูดีดูหรูหราแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวส่วนโปรโมชั่นดีๆนะคะ เดี๋ยวแอนจะบอกในช่วงปิดท้ายนะคะ เรามาดูผลงานกันเลยค่ะ นี่นะคะส่วนที่แอนใช้นะคะ แอนก็จะใช้เป็นผ้าโปร่งนะคะ ก็จะดูเรียบหรูออก modern design ส่วนเฟอร์นิเจอร์ของลูกค้านะคะ ก็จะเป็นออกเป็นสีครีมครีมเกือบขาวเลยค่ะ จะเป็นครีมอ่อนนะคะ ก็จะตัดกับผ้าม่านสีครีม เป็นผ้าหนานุ่มนะคะ ที่แอนทำค่ะ แล้วส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นกล่องบังรางนะคะ ข้างในของเราเราก็จะทำเป็นม่านจีบนะคะ เป็นม่านจีบ คุณสมบัติของกล่องบังรางนะคะ เวลาเขาขึ้นติดตรงหัวรางแล้วเขาจะดูเรียบร้อย ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่กัน เป็นคอนโดนะคะ แต่ว่ามี3ห้องนอน เชิญค่ะ ค่ะ ก็คอนโดลูกค้ายังไม่เข้าอยู่นะคะ แต่ว่ามีเฟอร์นิเจอร์แล้วเนาะนี่ก็จะเป็นที่นอนสีขาวละมุนเนี่ยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล่องบังรางเหมือนกันนะคะ ใช้ผ้าเป็นผ้าสีน้ำเงินนะคะลูกค้า เนี่ยค่ะ เป็นผ้าสีน้ำเงินนะคะ ค่อนข้างที่จะมืดมากนะคะ ลูกค้า แต่ว่าเป็น dim out นะคะ เดี๋ยวแอนจะลองปิดไฟให้ดูค่ะ อันนี้คือคอนโดนะคะ ความที่แบบ มืดมาก มืดสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองดูกันนะคะว่า ทั้งที่อากาศข้างนอกนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงประมาณบ่าย 2 โมงค่ะ ค่อนข้างที่จะแดดแรงนะคะแอนให้ดูก่อนเลย ว่าผ้าม่านของเรานะคะ ความมืดมืดได้กี่ระดับ ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวลองมาดูเลยนะคะ ว่ากล่องม่านของเรานะคะ เวลาเราขึ้นติดรางนะคะ เราจะติดใต้กล่องม่านนะคะ เป็นรางยูโก้อบขาวทึบโปร่งนะคะ ก็จะดูละมุนดูเวลา ลูกค้าต้องการอยากพักผ่อนตอนกลางวันนะคะ จะผ้าตัวนี้นะคะจะช่วยในการ ดูแลเกี่ยวกับเรื่องแสงได้ 95% เลยค่ะ เป็นผ้าหนานุ่มนะคะ สีน้ำเงิน ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกัน ตามมาเลยค่ะ อันนี้ก็ช่างเรานะคะ วันนี้เสร็จได้เพราะช่างคนนี้นะคะผลงาน สุดยอด อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กแอนก็จะใช้เป็นธรรมดา ก็คือเป็นสไลด์ให้ลูกค้านะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นกล่องม่านเหมือนกันใช้ผ้าสีเดียวกันนะคะ กับห้องโถงเมื่อกี้นะคะ ใช้ผ้าสีเดียวกัน ตัวนี้นะคะแอนก็จะใช้เป็นสไลด์เดียว อุ้ยดูสิคะลูกค้า ผ้าค่อนข้างมืดมากเลยค่ะ ถ้าจะแอนจะใช้คำว่า black out ยังได้เลยนะคะ 95% ของการกันแสงค่ะ ซึ่งผ้าสีนี้นะคะ มันเป็นผ้าสีอ่อนสีครีมนะคะ เป็นผ้าหนานุ่มสีครีมที่โปร่งเนาะ ก็แดดข้างนอกก็ค่อนข้างแรงนะคะ แรงที่สุด เนี่ยค่ะ ก็จะมีความเป็น modern แล้วก็ลาย ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอารมณ์ตรง นี้ สวยมาก
ดีเจต่าย Goyang boy,